It's all about humanity.
Welcome to my crew จิรุเฮียสวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับแหมในที่สุดนะครับผมตอนนี้ช่อง Jinzwaru นะครับผมจะมีคอนเทนต์อีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถติดตามตัวของ Patch Note ประจำเกม League of Legends Wild Rift นั่นเองนะครับ หลายคนนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะว่าจะหาคนที่สามารถแบบอ่าน patch อย่างนี้ได้จากไหนในเกม League of Legends Wild Rift นะครับดังนั้นนะครับผมเจมส์ Jinzwaru ขออนุญาตเสนอตัวนะครับที่จะทำการอ่าน patch ให้กับเพื่อนๆฟังแล้วกันเนาะนอกจากข่าวสารแล้วเรามานั่งฟัง patch ด้วยว่า patch ที่อัปเดตเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับผมที่เราทำไปนะครับผมจะเป็นตอนที่สมัยในการเปิด test นู่นสมัยบราซิลเลยนะครับผมอันนั้นถือว่าเป็นช่วง close beta แบบ ศูนย์จุดหนึ่ง ไปเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับผมทางเกม League of Legends Wild Rift เนี่ยได้ทำการอัปเดตในช่วง Closed Beta รอบที่ สอง นะครับ ซึ่งถูกปล่อยมาแล้วตั้งแต่วันที่ สิบ เดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบ นะครับแม่มาคลิปแรกก็ช้าเลยทีเดียว แต่ไม่เป็นไรครับผมสำหรับใครที่ขี้เกียจอ่านนะครับผมวันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ Let's go man สำหรับ patch ศูนย์จุดห้า นะครับผมถูกอัปเดตมาในวันที่ สิบ เดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบ นะครับแชมเปี้ยนตัวแรกนะครับนั่นคืออาริสกิลของอารินะครับจะถูกเปลี่ยนตัวสกิลหนึ่งและสกิลสองให้มันเหมือนกับเวอร์ชันของ League PC มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยลูกบอลฮิวสีเขียวเนี่ยจะกลับมานะฮะ ตัว Passive ครับ Ancient Thief อันเก่าเนี่ยอาริจะทำการดูดเลือดเวทมนต์จากการที่ศัตรูเนี่ยโดนเอฟเฟกที่ทำให้เคลื่อนไหวไม่ได้ เอาง่ายๆก็คือโดนสกิลสามหรือว่าติด ซี ซี นั่นเองถึงจะสามารถดูดเลือดได้ แต่นี่ปรับใหม่ครับผมอาริจะสามารถได้สกิลสามครั้งใส่แล้วโจมตีศัตรูการใช้สกิลครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นการฮิวตัวอาริเอง เอาง่ายๆก็เหมือนในเวอร์ชัน PC แหละครับสกิลหนึ่ง Orb of Destruction ถอดความสามารถในการมอบความเร็วในการเคลื่อนที่ออกในขณะที่กำลังยิงลูกแก้วออกมาสกิลสอง Foxfire เพิ่มความสามารถในความเร็วในการเคลื่อนที่เมื่อร่าย Aurelion Sol เนื่องจาก Aurelion Sol เนี่ยเก่งมากๆในผู้เล่นระดับท็อปของเซิร์ฟเวอร์ดังนั้นก็จะถูก nerf ไปตามระเบียบนะจ๊ะ Star Surge ระยะ stun นะครับผมต่ำสุดคือ ศูนย์จุดห้าห้า ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหกห้า ศูนย์จุดเจ็ด วิ สูงสุดคือ สองจุดสอง สองจุดสี่ สองจุดหก สองจุดแปด วิ เปลี่ยนไปเป็นต่ำสุด ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ห้า ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้าห้า วิ และสูงสุดที่ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด สอง สองจุดสอง วิสกิลที่ สอง Celestial Expansion cooldown จาก ห้า วิ สี่ วิ สาม วิ สอง วิ กลายเป็น แปด วิ หก วิ สี่ วิ สอง วิ สกิลที่ สาม Comet of Legend cooldown จาก ห้าสิบห้า วิ ห้าสิบ วิ สี่สิบห้า วิ สี่สิบ วิ กลายเป็น เจ็ดสิบ หกสิบ ห้าสิบ สี่สิบ วินาที เอาง่ายว่าลดความเก่งมากยิ่งขึ้น แล้วก็ gank ยากมากยิ่งขึ้นนั่นเอง กากัส กากัสเนี่ยยังไม่เก่งมากในช่วงการ test beta ในรอบแรก ดังนั้นครั้งนี้จึงถูก buff ให้เก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ค่า status พื้นฐานเพิ่มพลังชีวิตจาก หกร้อยห้าสิบ กลายเป็น หกร้อยเก้าสิบ พลังโจมตีต่อเลเวล หนึ่งร้อยสิบห้า เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิล Ultimate Expressive Class อัตรา เอ พี เพิ่มขึ้นจาก เจ็ดสิบ กลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ buff ให้เก่งขึ้น ถึกขึ้น น่าหยิบมาลง rank มากเลยครับ ซิงโดยปกติแล้วคนที่เล่นซิงเนี่ยจะเปิดสกิลหนึ่งครั้งไว้ แล้วก็สร้าง damage อย่างน่ากลัวมากๆเลยครับ เลยทำให้ Riot ทำการ nerf ตัวสกิลของสกิลหนึ่งลงไป และก็ต้องใช้ mana เพิ่มมากขึ้นด้วยนะ ค่าสถานะพื้นฐาน mana จาก สามร้อยเก้าสิบ กลายเป็น สามร้อยสี่สิบห้า สกิลหนึ่ง Poison Tail damage จาก สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ กลายเป็น ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ อัตรา เอ พี จาก ศูนย์จุดสี่ กลายเป็น ศูนย์จุด จุดสาม mana สิบสาม เป็น สิบห้า ระยะความเสียหายตามช่วงเวลา สอง วิเป็น หนึ่งจุดแปด วิ nerf ให้เบาลง damage น้อยลง อัตรา เอ พี น้อยลง แต่ว่าใช้ mana มากยิ่งขึ้นนั่นเองโซน่าโซน่าเป็นตัวละครที่แทบไม่มีปัญหาตรงตัวของ mana เลยนะครับผมดังนั้นทาง Riot ถึงบอกว่าอยากให้ผู้เล่นเนี่ยใส่ใจเรื่อง mana มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่าพื้นฐาน mana ลดจาก สี่ร้อยสามสิบห้า เป็น สามร้อยสี่สิบห้า อัตราฟื้นฟู mana จาก ยี่สิบสี่ เป็น สิบห้า ต่อไปไอเทมไอเทม critical ไอเทม critical เนี่ยเป็นไอเทมที่น่ากลัวมากๆเลยครับผมเพราะว่าตัวของ เอ็น อี ซี ในเกม League of Legends Wild Rift เนี่ยโหดและเก่งกว่าตำแหน่งอื่นมากๆ เพราะว่าไอเทมของตัว critical เนี่ยมันออกง่าย แล้วทำให้ตัวละครที่เป็นตัว carry เนี่ยสามารถไต่เต้าตัวเองให้ไปถึงกลางเกมและท้ายเกมแล้วเก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ดังนั้นต้องมีการปรับระเบียบใหม่นะครับ Cloak of Agility ค่าอัปเกรดเพิ่มจาก สามร้อย เป็น ห้าร้อย ค่าใช้จ่ายรวมจาก แปดร้อย เป็น หนึ่งพัน โอกาสการติด critical จาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์กลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Phantom Dancer ค่าใช้จ่ายรวม สองพันหกร้อย เป็น สองพันแปดร้อย Runaan Hurricane ค่าใช้จ่ายรวม สองพันหกร้อย เป็น สองพันแปดร้อย Rapid Fire Cannon ค่าใช้จ่ายในการรวม สี่ร้อย เป็น หกร้อย ค่าใช้จ่ายรวม สองพันหกร้อย เป็น สองพันแปดร้อย Statikk Shiv ค่าใช้จ่ายในการรวม สี่ร้อย เป็น หกร้อย ค่าใช้จ่ายรวม สองพันหกร้อย เป็น สองพันแปดร้อย Infinity Edge ค่าใช้จ่ายในการรวม หนึ่งพัน เหลือ เก้าร้อย ค่าใช้จ่ายรวม สามพันสามร้อย เป็น สามพันสี่ร้อย โดยรวมแล้วก็เป็นการปรับราคาแล้วก็เป็นการปรับความสามารถเพิ่มเงินขึ้นเพื่อทำให้ เอ ดี ซี ได้ของยากขึ้นนั่นเอง ระบบเกม ความเร็วในการโจมตีนะครับผมเนื่องจากว่าความเร็วในการโจมตีตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้าลงไปกว่าปกตินิดหน่อย ดังนั้นจึงมีการปรับเปลี่ยนสูตรการคำนวณ คือสูตรเก่าความเร็วในการโจมตีพื้นฐานคูณกับ หนึ่ง บวกกับความเร็วในการโจมตีโบนัสลบกับความเร็วในการโจมตีที่ช้าลง สูตรใหม่นะครับความเร็วในการโจมตีพื้นฐานคูณกับ หนึ่ง บวกความเร็วในการโจมตีโบนัสคูณกับ หนึ่ง ลบด้วยความเร็วในการโจมตีช้าลง เอาง่ายๆก็คือตัวละครที่สามารถกัน damage ความเร็วในการโจมตีอย่างพวกมอร์ไฟที่ออกไอเทมอย่าง Randuin's Omen เนี่ยก็จะสำคัญมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ minion ขณะนี้นะครับคุณสามารถเห็น minion ระดับสูงผ่านหมอกได้แล้ว ดังนั้นคุณสามารถวางแผนสำหรับการล้อมในช่วงท้ายเกมได้ดียิ่งขึ้น การส่งสัญญาณ การส่งสัญญาณในช่วงต้นเนี่ยครับผมจะมีปัญหามากๆนะครับผมเพราะว่าผู้เล่นหลายคนบอกว่ามันมองยาก ดังนั้นถึงทำการปรับปรุงคุณภาพการส่งสัญญาณในเกม เพื่อทำให้เห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้น โดยสามารถลากตัวสัญญาณเนี่ยไปไว้ตรงที่เราต้องการจะไปเลยได้นะฮะ ป้อมปราการ skill ของป้อมนะครับผมถ้าเกิดใครรู้เนี่ยที่จะเป็นการป้องกันตัวแชมเปี้ยนที่มาโจมตีเนี่ยโดยจะลด damage จากปกติทำให้รับความเสียหายลดลงถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สามสิบ วินาที โดยเงื่อนไขนะครับผมก็คือมีป้อมแตก สอง ป้อมในเลนเดียวกันภายในระยะเวลา สี่สิบห้า วินาที แต่ปรากฏว่าผู้เล่นบอกว่ามันถึกมากๆ ดังนั้นนะครับในช่วง closed beta นี้ก็เลยมีการปรับประสิทธิภาพของมันให้ลดลง นั่นก็คือลดความเสียหายของโบนัสโดมิโนปกติ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์กลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ทำให้ตี Nexus แตกง่ายขึ้นนั่นเอง ยู ไอ เพิ่มการมองเห็นและขัดเกลาสำหรับ ยู ไอ ในเกม Hotfix การแก้ไขด่วนในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน คามิล คามิลนะครับผมเป็นแชมเปี้ยนที่โหดมากๆ แล้วก็win rate สูงมากๆ ในผู้เล่นระดับ top นะครับผมแล้วก็ผู้เล่นระดับกลางเนี่ยก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเก่งเลยทีเดียว ดังนั้นจึงมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แล้วก็ดูแลตัวของคามิลกลาง patch เลยนะจ๊ะ โดยมีการปรับจากค่าสถานะพื้นฐาน เอ ดี เจ็ดสิบ เหลือ ห้าสิบแปด เอ ดี ต่อเลเวล ห้าจุดห้า เป็น สี่จุดห้าห้า คิว สาม Hookshot cooldown จาก สิบ สี่จุดห้า สิบสาม สิบเอ็ดจุดห้า สิบ วิ กลายเป็น สิบหก วิ สิบสี่ สิบสอง สิบ วินาที แล้วก็ถอดความสามารถในการคืน cooldown ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีโดนแชมเปี้ยนศัตรู โดยจะมีการเพิ่มระบบใหม่ขึ้นมานะครับผมนั่นก็คือโหมดฝึกซ้อมนะครับ ซึ่งโหมดฝึกซ้อมนะครับผมจะมีให้เราเนี่ยสามารถฝึก combo ที่ซับซ้อนนะฮะแล้วก็ skill การควบคุมการโจมตีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ลองแชมเปี้ยนทุกตัวได้ฟรีเลย โดยฟีเจอร์ของโหมดนี้นะครับผมก็จะเป็นการปลดล็อกแชมเปี้ยนทั้งหมดนะครับผมสลับแชมเปี้ยนได้ level up ทันทีเป็นอมตะ cooldown หนึ่งวิทองไม่จำกัดศัตรูและเป้า dummy ที่เราสามารถสร้างมาเองได้เลยนะครับแชมเปี้ยนตัวศัตรู เอ ไอ นำ minion ออกทั้งหมดหรือว่านำหมอกออกก็ได้นะครับและตอนนี้ก็มีการอัปเดตภาษานะครับก็จะเป็นการรองรับภาษาเกาหลีและภาษาญี่ปุ่นด้วย การรีเซ็ตบัญชีนะครับบัญชีทั้งหมดนะครับได้รับการรีเซ็ตอย่างสมบูรณ์แล้ว โดยมีข้อยกเว้นบางอย่างนะครับเช่นรายชื่อเพื่อนของคุณ ประวัติการแชท การจัดการชุดไอเทมที่สร้างเอง การตั้งค่า การอนุญาต Wild Core ที่ซื้อมาก่อนหน้านี้จะถูกส่งคืนให้พร้อมกับโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยใครเนี่ยคิดว่าตัวได้เกินมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะโกงไปหรือเปล่า ตอนนี้ในปัจจุบันของ Closed Beta สอง นะครับถูกปรับให้เท่ากันแล้วนะครับ ดังนั้นคนที่เติมรอบนี้เนี่ยก็จะได้รับเท่ากับรอบแรกเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับกลัวว่าราคามันจะดีดกลับไปเหมือนช่วง Closed Beta ในตอนที่ Open Beta แล้วเนี่ยก็รีบเติมในตอนนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดมาดูกันจริงๆนะครับผมก็คือจะเป็นการ buff ตัวของกากัสนะฮะทำให้ถึกขึ้นนิดนึงนะครับผมแล้วก็ทำให้ตัว skill ultimate ของกากัสเนี่ยแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และแชมเปี้ยนที่โดน nerf ไปก็สมควรแล้วครับ อย่างพวก Aurelion Sol Sona นะครับผมหรือว่าซิงเนี่ยก็เป็นตัวแชมเปี้ยนที่ค่อนข้างที่จะโกงในระดับหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่า Aurelion Sol ก็ gank ไวคือยืนเลนได้เก่งโซน่าก็ใช้ skill รัวๆซิงนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับผมใช้ skill ตลอดเวลาแถมไม่ต้องกังวลเรื่อง mana ก็เป็นการปรับสมดุลที่ดีขึ้นนะครับส่วนเรื่องของป้อมปราการนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยต้องการที่จะให้มันเกิดขึ้นอย่างนี้นานแล้วนะครับผมเพราะว่าป้อมมันถึกเกินไปจริงๆ ถ้าเพื่อนคิดว่าแชมเปี้ยนตัวไหนนะครับควร buff หรือควร nerf ก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าไอเทมชิ้นไหนนะครับที่เพื่อนคิดว่าควร buff หรือว่าควร nerf เนี่ยก็สามารถมาถกเถียงกันด้านล่างได้เลยนะครับยังไงนะครับผมก็อย่าลืมติดตามช่อง Jinzwaru ไว้นะครับผมเพราะอนาคตนี้จะมีการอัพ patch อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างไว้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะฮะเมื่อเวลาคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเราจะได้ดูพร้อมกันนะ ที่สำคัญที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับและตอนนี้นะครับผมช่อง Jinzwaru นะครับมีระบบสมาชิก Membership แล้วเรียบร้อยนะครับผมสามารถไปกดสมัครรับสิทธิพิเศษด้านล่างข้างๆปุ่ม Subscribe ได้เลย ถ้าเกิดเพื่อนนะครับผมอยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift นะครับหรือว่าเกี่ยวกับตัวผมเนี่ยก็สามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru นะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลย ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเข้าร่วมกลุ่มนะครับผมค้นหาเพื่อนเล่นเกมต่างๆ สอบถามปัญหาหรือว่าหาแนวทางในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift นะครับก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru Crew นะครับผมค้นหาใน Facebook เจอได้เลย หรือว่าจะเข้าไปด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะครับอย่าลืมตอบคำถามด้วยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมต้องการหาเพื่อนเล่นเกม มีพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นนะครับผมชวนเพื่อนเล่นเกมต่างๆ หรือว่าจะเป็นการฝึกวาดรูปหรือว่าเป็นการสอนการบ้านกันนะครับก็สามารถเข้าร่วม Discord ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเค เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้าา